ค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครจ้า วันนี้นะคะก็มีรวมดาวให้ท่านได้เลือกของอีกแล้วนะคะเยอะแยะมากมายก่ายกอง อ่า กองจึ้มๆเลยของมาเยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้แม่สวยก็มีผ้า คลุมไหล่นะคะอย่างดีราคาโปรโมชั่นนะคะ เยอะแยะมากมายท่านได้ เอฟ กันนะคะ เมื่อวานก็ เราเรียกว่ารวมดาวรวมหลายอย่าง วันนี้ก็มีรวมดาวอีกนะคะ สนใจผ้าผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์ สี่สามสามแปด แม่สวยสกลนคร ผ้านี้เป็นผ้างานปักนะ เป็นงานปักนะ เป็นงานปักมีเยอะแยะเลยนะคะอันนี้ มีงานปักสวยๆเหมือนคุณแม่ใส่นะคะ ของคุณแม่ใส่ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ขายอยู่ที่แปดร้อยเลยนะคะ ขายอยู่ที่แปดร้อยแต่ว่าเพิ่งทำเสร็จ แล้วก็มีไอตัวกระโปรงนะ กระโปรงผ้ายีนอย่างดี ตัวนี้ไซส์ประมาณสามสองใส่ได้ สามสองยี่แปดสามสิบสองเป็นกระโปรงนะ เป็นกระโปรงนะ ตัวนี้โปรอยู่ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ สวยงามมากเลยนะ สวยงามมาก เป็นกระโปรงงานปะและปะฝ้ายเขียนมือนะคะ ปะฝ้ายเขียนมือ นี่ค่ะ ปะฝ้ายเขียนมือค่ะ ปะฝ้ายเขียนมือสวยมาก สวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ งานปะแต่งนะ สวยงาม เป็นกระโปรง เป็นกระโปรงเอี้ยมนะ สวยๆนะ เป็นกระโปรงเอี้ยมแต่เป็นงานปะนะ กระโปรงเอี้ยมตัวนี้ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทนะคะ เป็นยีนนะ อย่างดีเลยนะ สวยมากเหมือนคุณแม่ใส่นี่แหละ ห้าร้อยบาทเหมือนกัน เป็นเอี้ยม ใส่สะดวกสบาย แล้วตัวนี้นะคะ เป็นเอี้ยมสีดำ ตัวนี้ยิ่งสวย อ่า นี่อกประมาณสัก เอวประมาณสักยี่สิบเก้าสามสิบใส่ได้นะคะ สวยมาก ตัวนี้ตัวละสี่ร้อยนะคะ งาม เป็นเอี้ยมค่ะ เป็นเอี้ยมนะคะ เป็นเอี้ยมสี่ร้อยบาทจ้ะ เอี้ยมสี่ร้อยบาทนะคะ สี่ร้อยบาท เอี้ยมตัวนี้สี่ร้อยบาท อันนี้เพิ่งทำมาใหม่ยังไม่ได้ใส่เลย วันนี้ขายเหมือนแบ่งปันจ้ะ อันนี้เกงคุณแม่นะ ใส่มา ใส่มาหลายครั้งแล้วล่ะ แต่วันนี้ตัวเองอ้วนนะ ตัวเองอ้วนก็เลย เอามายกให้ท่านได้เอฟกัน ขอบอกนะคะเป็นเป็นงานที่คุณแม่ใส่แล้ว เป็นงานที่คุณแม่ใส่แล้วค่าเย็บกางเกงตัวนี้หกร้อย อัดผ้ากาวไหมอัดผ้ากาวไหมไม่ได้อัดผ้ากาว แต่ไม่มีกางเกงมีถุงนะคะ วันนี้คุณแม่มายกตัวหนึ่งนะคะ เอามายกให้ท่านได้เอฟกัน ตัวละ ร้อยเก้าสิบบาทจ้ะ เอวยี่สิบเก้าใส่ได้นะคะยี่สิบเก้าลงมาใส่ได้ลายขอพระราชทาน สีตะกอลายลูกแก้วนะคะร้อยเก้าสิบบาท ค่าเย็บกางเกงตัวนี้หกร้อยแล้วนะคะ ถ้าเอวไม่ถึงสามสิบใส่ได้เลย ตัวนี้ก็เหมือนกันจ้ะ ตัวนี้ก็เป็นกางเกงคุณแม่ ตอนนี้ใส่ไม่ได้แล้วอ้วนนะ น้ำหนักขึ้นสามกิโลเอวก็ใหญ่ขึ้นเนี่ยสวยค่ะ สวยมากค่ะสวยมากๆสวยมากๆเลยนะคะเป็นเป็นซิปนะมีกระเป๋าล้วง ล้วงสะดวกสบายเหมือนกางเกงยีนแต่สวยค่ะเป็นผ้าสี่ตะกอนะคะ ร้อยเก้าสิบบาทจ้ะ ร้อยเก้าสิบบาทนะคะใคร เอฟ เอฟ ได้เอาร้อยแปดสิบแล้วกันตัวนั้นก็ร้อยแปดสิบตัวนี้ก็ร้อยแปดสิบถ้าให้ไปเลยมันจะไม่ค้ำคูณ ก็เลยขายเฉยๆนะคะ ค่าเย็บตัวหนึ่งหกร้อยแล้ว อันนี้เป็นกางเกง อ่า ของกระเจ้าผสมมาก็เลยไปเย็บนะคะค่าเย็บตัวนี้ห้าร้อย สวยงามมากนะคะเป็นเกงลายไทย ใหม่ๆอยู่เลยค่ะอันนี้ตัวละหนึ่งร้อยนะคะ เอวยี่สิบเก้ายี่สิบแปดลงมาใส่ได้ค่ะ ลายไทยหนึ่งร้อยบาทจ้าสวยมาก ตัวละหนึ่งร้อย ตัวละหนึ่งร้อยมีสองตัวจ้ะ ใส่ไม่ได้ค่ะใส่ไม่ได้นี่ค่าเย็บตัวละห้าร้อยนะคะ ใช้จกก็เม็ดละร้อยแล้วใช้สองเม็ดจกแต่วันนี้โปรอยู่ที่ร้อยเดียวจ้ะ ร้อยเดียว เอฟ ได้เลยนะ เอฟ ร้อยเดียว เอฟ ได้เลย นะคะอันนี้คือของคุณแม่นะคะที่เอามายกให้ท่านได้ เอฟ กัน แล้ววันนี้นะคะคุณแม่ก็จะมี อ่า เอาผ้าคลุมไหล่ก่อนนะผ้าคลุมไหล่มาใหม่นะ หรือจะเอาเสื้อแปรรูปดี คุณแม่มายกเนาะ ยกมากตัดของแต่ละวันตัดเยอะมาก ตัดเยอะมากนี่เป็นกระโปรงอย่างดีนะคะ เป็นกระโปรงอย่างดีจ้ะ ราคาพันห้าแต่วันนี้คุณแม่มาโปรอยู่ที่แปดร้อย นะคะ แล้วก็ส่งฟรีด้วย เอวยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดถึงสามสิบหกใส่ได้เลยนะ แปดร้อยบาทจ้ะอย่างดี เดี๋ยวคุณแม่เอาไป ขึ้นโชว์หน้าบ้านแล้วพันห้าร้อยบาทนะคะ ขายหน้าบ้านพันห้าร้อยบาทวันนี้โปรท่านแปดร้อย ลายสเก็ตทำจ้ะนี่เพิ่งเก็บมาใหม่ๆนะ โปรโมชั่นท่านอยู่ที่แปดร้อยบาทจ้ะ แปดร้อยบาท ผีเสื้อน้อย เย็บมาใหม่ๆนะคะสะบอกหลังอย่างดีทั้งหมดเลย หนึ่งพันห้าร้อยบาทเหลือแปดร้อยบาทจ้า หนึ่งพันห้าร้อยบาทเหลือแปดร้อยบาทจ้า เอาลายให้ดูลายไม่ซ้ำกันเลยนะคะสวยๆเลย เย็บมาใหม่ๆเลยนะคะ ค่าเย็บตัวนี้ห้าร้อยแล้วนะคะ แต่วันนี้คุณแม่โปรให้ท่านถูกๆเลยนะ โปรให้ท่านถูกๆเลยนะคะของแปรรูป สวยงามมากๆเลย เอฟ ได้เลยนะคะ พร้อมใช้พร้อมใส่นะ พร้อมใส่พร้อมใช้ลายมงกุฎเพชรจ้ะ สวยๆเลยสี่ตะกอลายลูกแก้วนะคะ สี่ตะกอลายลูกแก้วค่ะ สี่ตะกอลายลูกแก้วนะคะลายสวยๆเลยสเก็ตทำและบันไดสวรรค์ โปรโมชั่นท่านถูกๆเลยสวยๆเลย ใส่สบายค่ะเอวยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ใส่ได้เลยนะคะ ใส่ได้เลยค่ะสี่ตะกอลายลูกแก้ว ใส่กับเสื้อยืดใส่กับอะไรก็สวย นี่เอวคุณแม่สามสิบเอ็ดแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ ใส่ได้สบายมากสวยมาก นั่น ใส่ใส่ ใส่สวยมากค่ะ เอฟได้เลยนะคะเอฟได้เลยสวยๆเลย เอฟได้เลยนี่ลายสเก็ตทำจ้ะ ลายสเก็ตทำเก้าจุดนะ ตัวละแปดร้อยบาทจ้ะ ตัวละแปดร้อยบาทแล้วก็มี วันนี้คุณแม่เย็บมาเอามาโชว์เอามาขายนะ ขายหน้าร้านหนึ่งพันห้าร้อยบาท ตัวนี้โปรอยู่ที่หนึ่งพันสามร้อยบาท อัดผ้ากาวอย่างดีนะคะแต่งจกนะคะ ใช้ผ้าคลามซีกวางนะคะ ผ้าคลามซีกวางตัดเป็นทรงเอนะคะสวยมาก หนึ่งพันสามร้อยบาทจ้ะ หนึ่งพันสามร้อยบาท เป็นกระโปรงเอนะคะแต่งด้วยจกค่ะสวยมากพร้อมใส่อันนี้เอวสามสิบสองค่ะ พร้อมใส่เอวสามสิบสองอัดผ้ากาวเคลือบน้ำยาท่านเรียบร้อยนะ อาบน้ำยาอัดผ้ากาวท่านเรียบร้อยนะคะ หนึ่งพันสามร้อยบาทจ้ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ ตอนนี้เอวสามสิบสี่โหสวยมาก เอวสามสิบสี่ค่ะ เอวสามสิบสี่นะคะ เอฟมาได้เลยนะ หนึ่งพันสามร้อยบาทจ้ะ เอฟมาได้เลยนะคะสวยๆเลยนะ อันนี้เอวยี่สิบเก้าค่ะเท่าคุณแม่เลยเอวยี่สิบเก้า สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ หนึ่งพันสามร้อยบาทจ้ะ เอวยี่สิบเก้าค่ะ ต่อมาเป็นกระโปรง เอ ค่ะ กระโปรง เอ นะคะเอวสามสิบสองค่ะ เป็นสีล้วนแล้วก็แต่งลายสวยมาก ตัวนี้ก็ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ก็ หนึ่งพันสามร้อย บาทเป็นกระโปรงทรง เอ ค่ะ อาบน้ำยาอัดพระกาวให้ท่านอย่างดีเลยนะ อาบน้ำยาอัดพระกาวให้ท่านอย่างดีเลยนะ มีกระเป๋าทุกตัวนะคะมีกระเป๋าลึกๆทุกตัวเลยนะ มีกระเป๋าลึกๆทุกตัวเลยนะคะสวยๆเลยนะ ใส่เท่ใส่เก๋นะคะเป็นกระโปรงทรงเอค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ ตัวนี้เอวยี่สิบแปดนะคะเอวยี่สิบแปด เอวยี่สิบแปดค่ะตัวนี้ ต่อมาจ้ะตัวนี้เอวยี่สิบแปดเหมือนกัน เอวยี่สิบแปด เอวยี่สิบแปดนะคะ เอวยี่สิบแปด เอวยี่สิบแปดโอ้ สวยงามมากๆเลยนะคะเอวยี่สิบแปดจ้า เอวยี่สิบแปด ต่อมาเอว เอวยี่สิบเก้าค่ะตัวนี้ เอวยี่สิบเก้านะคะนกยูงนะคะ เอวยี่สิบเก้าค่ะ เอวยี่สิบเก้านะคะ เอวยี่สิบเก้า ต่อมาเอวสามสิบ ต่อมาเอวสามสิบค่ะ เอวสามสิบนะคะ ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท เป็นกระโปรงทรงเอสวยๆเลยค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ เอวสามสิบสองค่ะ เอวสามสิบสองนะคะสวยๆเลย สวยๆเลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ เอฟได้เลยนะคะ เอฟได้เลย ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอตัวหันแม่สวยได้เลย ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์ สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนครนะคะ กระโปรงหมดแล้วมีเสื้อนะคะมีเสื้อตัดมาใหม่ๆเลยนะคะ กำลังจะเอาไปแขวนหน้าบ้าน ตอนนี้อกสี่สิบสองนะคะ ผ้าดอนกลอยอย่างดีเลยนะคะ โปรโมชั่นท่านอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท เอา นึกว่าผู้ใดมาตกใจเบิด
อันนี้ที่แม่เฮ็ดใหม่อ่ะ
แก้ออกล่ะ
ทำไม
อันแต่ก่อนเป็นสีเขียวงามๆและนี่บอกเพื่อนเอาเอาสีฟ้ามาใส่แล้วเอาสีสีฟ้าคือกันเนาะ
อ๋อ
เลยเห็ดใหม่ ผมว่าที่เห็นเราหล่ะเป็นสีน้ำเงินแล้วล่ะ ทีนี้เลยมันสีบุคือหมูก็เลยไปนี่ไงเอาสีนี่ใส่นี่ งามงามคือกัน เป็นบุคือหมูเราก็เลยไปซื้อผ้าเขามาแล้วยี่สิบบาท เอาเดี๋ยวมาเห็ดใหม่ ตัวนี้ก็เป็นเอวอ่าเขาเรียกว่าอกสี่สิบนะคะ เป็นผ้าดอนกลอยนะคะเจาะแต่งสวยๆ เจาะแต่งสวยมาก อันนี้อก อกสี่สิบสองค่ะ อกสี่สิบสองนะคะ หนึ่งพันสามร้อย